iSUPER EVOBUDS Air 3 พร้อมกับ iSUPER GameLink Wireless Dongle เปลี่ยนหูฟังให้กลายเป็น Gaming Gear เป็น Adaptive Audio จะใช้ เอ ไอ ในตัวครับ ประมวลผลว่าตัวเพลงที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย จะให้เป็น Equalizer แบบไหน มี Adaptive เอ เอ็น ซี จะมี เอ เอ็น ซี มาให้นะ ไมค์ให้ถึง หก ตัว ระบบการตัดเสียงแบบ เอ ไอ อี เอ็น ซี Driver ขนาด สิบสาม มิลลิเมตร แบตเตอรี่เขาให้มา สามร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์อาวร์นะ พอเปิด game mode เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เสียงที่ได้ในเกมเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็เสียงเท้าค่อนข้างชัดเจนนะ เสียงปืนเนี่ยที่ได้มาค่อนข้างสะใจ ตัว Game Link ตัวนี้จะเปลี่ยนตัว EVOBUDS Air 3 เนี่ยให้กลายเป็น Gaming Gear ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ตัวนี้นะ คุณจะใช้งานไมโครโฟนในตัวของหูฟัง EVOBUDS Air 3 ได้ด้วย เป็นหูฟังของ PlayStation ห้า หรือ Nintendo Switch สอง ได้ ค่า delay ของเขาเนี่ยจะลดลงมาต่ำกว่าการเชื่อมต่อกับบลูทูธ ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อตัว iSUPER EVOBUDS Air 3 ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ description นะครับ